สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้น้องอ่ะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ น้องไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ แต่ว่าน้องมีรูปภาพนะคะ รูปภาพ รูปภาพของหลวงปู่เผือกเนาะ หลวงปู่เผือกนะคะ แล้วก็จะมีให้ ให้ดูอยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ น้องขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะคะ วันนี้ น้องขึ้นไลฟ์ไม่ได้ อ่า พอดี โทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะคะ ค้างสองรอบน้องก็เลยไม่กล้าขึ้นนะคะ ด้านหลังของรูปนะคะ รูปภาพเนาะ รูปภาพนะคะ อันนี้ ของหลวงปู่เผือกนะคะ โอ้ยลูก หลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ กล้องก็โทรศัพท์ก็จะรอดไม่รอดไม่รู้นะคะ นี่นะคะ จะมีอยู่สองบานนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจจะปิดก็ทิ้งคอมเมนต์เลยนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ คือน้องไม่รู้ว่าจะเปิดเท่าไหร่ดีนะคะ อันนี้ อ่า น้องรบกวนพี่ๆช่วยพิมพ์เปิดขึ้นมาให้น้องหน่อยว่า ใครจะจะเป็นผู้โชคดีไปน้องน้องน้องไม่รู้ว่าน้องจะเปิดเท่าไหร่นะคะ น้องไม่ค่อยรู้เรื่องรูปภาพนะบอกตรง น้องไปได้มาวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เพิ่งจะได้มาเนาะสองบาทนะคะ มีสองบาทเนาะ หลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือกเนาะ นี่นะคะ อ่า รูป อันนี้รูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งเนาะ อันนี้รูปที่สองนะคะ รูปที่สองเนาะ ก็ให้พี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจจะปิดนะคะ หรือว่าจะบูชานะคะ ก็ลองพิมพ์เปิดขึ้นมาให้น้องดูหน่อยนะคะ น้องไม่รู้ว่าน้องจะเปิดเท่าไหร่นะคะ ว่าจะไปยังไงนะคะ น้องบอกตรงน้องต้องขอโทษด้วย เพราะว่าน้องไม่รู้เรื่องเรื่องรูปภาพรูปถ่ายจริงๆอ่ะ น้องยอมรับเลยนะคะ ว่าน้องไม่รู้จริงๆนะคะ อันนี้เป็นบานที่สองนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยเนาะ เหมือนกันเลยด้านหลัง ด้านหน้าได้ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า ชัดเจนนะคะ ชัดเจนเนาะ ก็น้องก็รบกวนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจจะปิดนะคะ จะปิดก็ลองพิมพ์ ลองพิมพ์ขึ้นมาเปิดขึ้นมาให้น้องดูหน่อยค่ะ ว่าน้องจะพอทุนคืนได้ไหมประมาณนี้นะคะ น้องฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ถ้าใครสนใจจะปิดหรือว่ายังไงก็ลองเปิดราคาขึ้นมาให้น้องนะคะหลวงปู่เผือกนะคะหลวงปู่เผือกนะคะ สวัสดีค่ะ